กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ้าไฮ้ ฮ้าไฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชม เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับสำหรับแชมป์เก่าเราอิตาลีชนะไทยไปอย่างหวุดหวิดเหมือนกัน 3-2 เซต ในเซตที่ 4 นี่เหลือแค่นิดเดียวเองนะครับสำหรับทีมไทย ก็มาดูคะแนนกันนะครับ เซตแรกเนี่ยเรานำมาก่อนได้เซตมาก่อน 26-24 เซตที่ 2 อิตาลีเอาคืน 25-27 เซตที่ 3 นี่ดิวกันเลย เราเอาไปกิน 29-27 ในเซตที่ 4 นี่แหละครับ โอ้โหสาวเพียวเราจัดหนักมากไปหน่อย จัด 7 แต้มรวดเลย แล้วก็มาเป็นตะคริวไปซะก่อน ไม่งั้นละได้เรื่องเหมือนกัน เบียดกันไปเบียดกันมาอิตาลีเอาไปกินครับ 30-28 เซตที่ 5 นี่ยกให้เขาไปเลย 15-11 โดยรวมแล้วสาวไทยเราก็ทำได้ดีนะครับ สู้กันได้แบบสูสีมากเลย นี่ขนาดเป็นชุดเล็กของอิตาลีนะ ชุดใหญ่น่าจะแข็งแกร่งกว่านี้ ของเราก็อย่างที่โค้ชดนัยด่วนได้พูดไว้ครับ เราเตรียมระบบกันมาน้อยนะครับ เพราะว่า เวลาซ้อมเราน้อย เพราะนักกีฬาของเราติดภารกิจไปเล่นลีกต่างประเทศอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ ทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ เปิดแมตช์แรก ถึงแพ้ก็แพ้แบบมีแต้มนะครับ แบ่งแต้มมา 1 แต้ม อิตาลีก็บอกโอ้ยฉันเหนื่อยนะ ไทยแลนด์ก็แบ่งแต้มฉันไปอีกแต้มหนึ่งแต่ว่า World Ranking Point ของเราน่าจะลบแค่ 0.01 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายเยอะ แต่ถ้าเราชนะขึ้นมาเนี่ย โอ้โห น่าจะได้สัก 10 กว่าแต้ม อย่างต่ำก็มี 15 แต้มขึ้นละครับ เดี๋ยวเราคงพักเอาแรงสักวันหนึ่ง เว้นไปวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันที่ 1 ไปเจอกับแคนาดา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ดูเหมือนว่าของเรายังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราเจอกับแชมป์เก่าด้วย เขาก็จัดมาดีมากเลย สังเกตว่าในช่วงเซตแรกๆนะครับ อิตาลีเนี่ยเหมือนเป็นสงครามบอลเร็วนะครับ เขาบอลเร็วเยอะมากเลย เหมือนเขาแก้เกมไทยมาครับ เล่นบอลเร็วกับเรา เหมือนย้อนรอยเราครับ เห็นเราเล่นบอลเร็วเขาก็เร็วด้วย แต่ว่าช่วงที่เขาสวิตช์โหมดไปเป็น บอลสูงนะครับ ตีหัวเสาของเขาเนี่ยทำงานดีมาก เราจะ แพ้ ตรงจุดนี้จุดหนึ่งนะครับสำหรับที่เจอกับอิตาลีก็ถือว่าเป็นบททดสอบของทีมชาติไทยของเรา เจองานยากมางานต่อไปเจอกับแคนาดานี่ก็ต้องมาวัดกันหน่อยเพราะคราวที่แล้วนี่แคนาดานี่เอาชนะเราไปได้เขาวางแผนมาดีมากสำหรับแคนาดา ก็ไม่ใช่เฉพาะแคนาดานะครับ ทุกทีมเนี่ยเขารู้พิษสงของเราหมดแล้ว เราต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มันเหนือความคาดหมายของทีมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปเราจะงัดแผนรับเราขึ้นมานะครับ ถ้าอยากจะรู้นะครับ เดี๋ยวตามไปเชียร์แมตช์ที่เจอแคนาดา จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะอัชราพรครับน้องเพียว เป็นตะคริวนะครับ จัดไป 7 แต้มรวด โอ้เล่นเอาอิตาลีนี่งงเหมือนกันนะครับ เอาพลังมาจากไหนว่างั้น จะเป็นจังหวะนี้นะครับ ที่อัชราพรเนี่ยครับตอนลงขาซ้ายกระแทกไปนิดนึง เซนิดหน่อย ก็ยังไม่เป็นอะไรมาก ตอนนี้ก็กินกล้วยหายดีแล้วนะครับสำหรับน้องเพียวสำหรับบอลเร็วของเราน้องแนนกับน้องเตย ก็ยังไม่เข้าที่มากอยู่ที่ราวๆ 90% นะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอจูนระบบอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็เข้าที่ ตอนนี้นักกีฬาของเรากำลังเรียกว่าจูน timing กันอยู่ ที่ขาดไปเลยรู้สึกว่าจะเป็นดีเจนะดีเจคนที่เปิดวอเอ๊ะนะสงสัยจะไม่มาสำหรับแมตช์หน้าก็เปิดเพลงให้สาวไทยเราหน่อยนะครับ จะได้คลึกครื้นแล้วก็ผ่อนคลายกันหน่อย เดี๋ยวมาดูความเก๋าของกัปตันของเราหน่อยครับ กัปตันปลาวาน แต้มนี้นะครับสามารถหลอกกรรมการได้ ลูกนี้ลงนะครับไม่ได้ออก แต่พี่ปลาวานของเรานะครับทำเนียนได้แต้มมาเฉยเลยแต้มนี้ ติดตามเชียร์กันต่อไป ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ